วิ่งของกรุงเทพคริสเตียน
BCC Running Club เนี่ยค่ะ จัดโดยสมาคมศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนนะคะ
นี่
ก็ไปร่วมวิ่งแล้วก็ได้พบปะกับคุณครูหลายท่านที่เคยสอนคุณพิธามาค่ะ
แล้วบางช่วง มีการไปไหว้ครู บรรยากาศเนี่ยนี่
ไหมว่ามีใครที่รักเธอรักเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหน แม้มองไม่เจอด้วยตาอยากให้มองด้วยหัวใจแล้วเธอก็คงจะพอรู้ใจ หันมามองกันสักนิด
เพื่อเป็นสิริมงคลกับพวกเราทุกคนนะครับเราอธิษฐานร่วมกันนะครับเพื่อรับพระพรด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงโปรด พิทักษ์รักษาคุ้มครองผู้ข้ามาตลอดเวลา วันนี้พวกข้าได้ทำกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ คือจัดโชว์โบราณครั้งที่4ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานพระพรให้กับบรรดาคณะผู้บริหาร
มาเลยมาเลย145ใครมาวันนี้เลย เฮ้ยพวกเรามาดิ มาเลยพี่น็อต เจฟปี้มาดิ เจฟมาเลยมาดิ
ครูปหนึ่ง มาหาครูปหนึ่งค่ะ
โอเคพ่อบอล เดี๋ยวรอแป๊บนึง ไอ้งานนี้ไม่สนุก นั่งธรรมดาก็ได้ นั่งขัดสมาธิเลย เดี๋ยว
นิสัยใจดีเหมือนเดิมนะครับไม่เคยถือตัวอย่างที่เห็นกันเนาะ ถ่ายรูปเขาถ่ายหมดนะครับนิสัยเขาดีเหมือนเดิมส่วนข่าวที่มันออกมานะครับใครจะว่ายังไงไม่รู้คนที่พูดอ่ะไม่ใช่ข่าวแย่ๆแล้วกันนะครับไม่ได้มาสัมผัส ผมไม่อยากยกตัวอย่างแล้วกันนะครับแต่ ตั้งแต่ป.6 ทุกวันเนี้ยผมยังจำไม่ได้เลยอ่ะป.6 ผมที่แปลสอนวิชาวะ
อ๋อประเด็น
นะครับยังไงใครจะพูดไงอย่าไปใส่ใจนะครับทุกอย่างถ้าคุณลงคบรู้จักเขาแล้วคุณจะรู้ว่าเขานิสัยดีแค่ไหน
เอ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอเออยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอเอ้ย ตอบดีตอบดีตอบดี เอ๊ะสัมภาษณ์หัวหน้าห้องไหมสัมภาษณ์หัวหน้าห้องไหมสัมภาษณ์หัวหน้าห้องไหม อ่ะ เห็น เห็น
ก็ที่พิมพ์ไปอะ
ประเด็น
ที่แปลอักษรที่เชียร์แปลอักษร
อ่า
เป็นเรื่องจริงเพราะว่า สมัยนั้นมันจะเรียงตามส่วนสูง
ค่ะ
นะทีมกับผมอะส่วนสูงใกล้กันเพราะฉะนั้น
อ่า
ผมว่าตั้งแต่ปีแรกเขาก็อยู่ในแถวผมแหละก็นั่งแปลอยู่
ค่ะ
แล้วถามว่าเรียนม.2 ม.3 ไหมเรียนเพราะว่าผมเป็นหัวหน้าห้อง
อ่า
เช็คชื่อ ส่วนประเด็นเรื่องไป เรียน ที่นิวซีแลนด์ตอน 11 ขวบ
อ่า ค่ะ
อันนี้ ผมพูดตามตรงนะเรื่องมัน30 กว่าปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
เป็นไม่ได้ที่จะจำอายุไว้ตัวเองไม่ได้หรอกว่าเราไปกันตอนไหนเหมือนอย่างนี้ครับเหมือนว่าถ้าผมถามว่า คุณกินไอศกรีมครั้งแรกตอนอายุกี่ขวบ
อ่า
ย้อนไปก็คงนึกยากเหมือนกัน
อ่า
แต่ถ้า แล้วถ้าต้องการคำตอบจริงผมอาจจะตอบก็ได้ถ้าถามผมนะอันนี้ส่วนตัวนะถ้าถามผมผมอาจจะตอบ11
อ่า อ่าอ่า
ขวบก็ได้เป็นไปได้
ใช่ไหม
เป็นไปได้
เพราะเราก็ทำไม่ได้เนาะ
ใช่มัน30 ปีที่แล้วยุคนั้นเนี่ยมันไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีโทรศัพท์มือถือ
อ่า ไม่มี digital footprint อ่า
กล้องถ่ายรูปจะเป็นกล้องฟิล์มเลย
อ่า
นะครับแล้วก็ เด็กสมัยนั้นอ่ะปิดเทอม4 เดือนกว่าเพราะว่า เรายังไม่ได้ปรับเวลาเรียนยุคผมอ่ะมันมีแค่เทอมต้นกับเทอมปลายมีแค่นั้นแล้วก็กิจกรรมที่มีเนี่ย ถ้าไม่อยู่บ้านไม่นอนอยู่บ้านก็ไปเรียนพิเศษตามอนุสาวรีย์ชัยหรือว่าสยามสแควร์
อืม อืม
ส่วนใครที่มีกำลังหน่อยก็ไปเรียนต่อเมืองนอกไป summer camp หรือไปเรียนภาษาอังกฤษยุคนั้น
อ่า อ่า อ่า
เพราะฉะนั้น เรื่องปิดเทอม4 เดือนอ่ะในรุ่นผมอ่ะปกติผมยืนยันยุค่ผมปกติ
ใช อันนี้ไม่ต้องดราม่านะมันไม่ได้เกี่ยวกับปัจจุบันเลยเอาจริงๆอ่า
อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงใครผมพูดถึงตัวผมนะ อะไรเงี้ยเพราะว่าสมัยผมเนี่ยปิดเทอมอ่ะผมก็อยู่บ้าน
อืม
ดูการ์ตูน
อืม
โตมากับดราก้อนบอลเซนเซย่าน้าต่อยเบมเบ้ยุคผมมีแค่นั้นยุคผมมีแค่นั้นนะครับแล้วก็สมัยผมนะเพื่อนกันคุยกันสนุกสนานแบ่งไอติมยักษ์คู่กินอ่ะมีความสุขแล้วนะ
ใช่ ใช่ เออ เออ
ชีวิตพวกผมมีแค่นั้น
ใช่เออ
เตะฟุตบอลปาดินน้ำมัน เป่าหนังยางกันมีแค่นั้นคือผม กิจกรรมในรุ่น30 ปีที่แล้วมันมีแค่นี้จริง
ใช่
ๆผมมองว่ามันไม่ควรเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นดราม่าว่าเราควรจะเอาเรื่องนี้มองไป เรื่องอื่นที่มันทำให้เกิดประโยชน์กับพวกเราแล้วมองไปข้างหน้าดีกว่าว่าต่ออย่างนี้ลูกหลานเราจะอยู่ในประเทศเราเป็นยังไงแล้วเราจะร่วมกันพัฒนาประเทศเราให้ลูกหลานของเรา เติบโตในสภาพแวดล้อมที่ดี
อืม
นะครับไอ้ที่มันเป็นอดีตเราก็เก็บไว้เป็นความทรงจำที่สวยงามของแต่ละคนให้มันทำหน้าที่ความทรงจำนั้นเนี่ย
อืม อืม
อย่างของมันไปเองดีกว่านะครับแล้วก็ จบดราม่านะผมว่า
เนาะ
จบดราม่า
จบดราม่าแล้วค่ะ
ในฐานะอดีตหัวหน้าห้อง
เออ
พูดถึงอดีตหัวหน้าพรรค
หัวหน้าห้องห้องอะไรคะ
ห้อง25และกับห้อง35 อย่าเพิ่งแปลกใจว่าทำไมโอ้โหกรุงเทพคริสเตียนมีห้องเยอะ
อ่า
ห้อง25หมายความว่าตัวเลขแรกตัวเลขหน้าคือชั้นมัธยม2แล้วก็ห้องที่ 5 เลข35ก็หมายถึงว่ามัธยม3ห้องที่5
อืม อ่า อ่าคือเขาไม่ใส่ทับเหมือนคนอื่นเนาะ
ถ้าทับจะเป็นประถม
อ๋อ
ประถมจะเป็น1/1
โอเค
2/5อะไรอย่างเงี้ยพอไปทับมันจะเป็นประถม
อุ๊ย มีคนชมบอกว่าหัวหน้าห้องพูดดีมากเลยค่ะโอ้ย ความจริงก็พูดกี่ครั้งมันก็คือความจริง
ใช่
เออพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะหัวหน้าห้องมีอะไรที่แบบจะเม้าท์มอยคุณทิมไหมคะ
ก็ไม่ต้องเอาเรื่องผมไปต่อยอดอย่างอื่นนะครับผมขอแล้วกัน
<laughs> เออ ต้องมีคนตัดไปลงแน่ๆ
ก็หวังว่าก็ดีครับก็ดีก็จะอยากให้สังคมกระจ่างนะครับ
ต้องมีคนตัดไปลง อ่า
ก็ไม่ดราม่าผมยังยืนยันว่าอย่าไปดราม่านะครับแล้วก็
อ่าฮะ
แยกแยะ นะครับแยกแยะ
มีคนบอกว่าหัวหน้าห้องหล่อ
ขอบคุณครับ
เอ้ย <laughs> มีอะไรที่จะแบบ เมาท์มอยพี่ทิมให้ FC ฟังไหม FC อยากฟัง <laughs> ก็เอาก่อนดี
แล้วก็หวังว่า ประเทศชาติเราจะมีคนอย่างนี้เพื่อจะพัฒนา ลูกหลานเราได้ เติบโตในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น แล้วก็สิ่งดีๆในประเทศที่จะได้รับก็ ฝากเราฝากไว้ด้วย
เขาบอกว่า
พี่น้องทุกคนแล้วกัน
เออ
ฝากน้องทุกคนแล้วกันไม่เพียงแค่ฝากแค่สี่ทีมจริงๆผมต้องฝากไว้อยู่ในมือของทุกคนมากกว่านะครับ
ช่วยกันตรวจสอบ
ใช่
ประเทศเราจะได้ก้าวไปเป็นประเทศที่พัฒนาเนาะ
ก็ รักใครชอบใครก็สนับสนุน
พูดอีกพูดอีก <laughs> มีบอกว่าพูดอีกด้วยนะ FC บอกพูดอีกค่ะพูดอีกตอนนี้อยู่ในYouTube เนี่ย800กว่าอยู่ใน TikTok นี่ก็ขึ้น K แล้วเขาบอกว่าพูดอีก ชอบหัวหน้าห้องพูด
ก็ตามได้นะที่ช่องเฟซบุ๊กก็โอริโอพิริยวัฒน์นะครับ
นี่ขายของขายของตามได้นะคะใครอยากติดตามอยากเข้าไปถามไอ้นี่คือหัวหน้าห้องคุณพิมพ์ค่ะนะคะตามได้ค่ะ
ช่อง YouTube ก็โอริโอ145นะครับ ORIO 145โพสแต่ของจริงนะ
โอเคค่ะ <laughs>
มีโพสเดียววันนั้นนะครับดังข้ามคืนไปเลย
เออ ดูบรรยากาศของคุณทีมเวลาอยู่กับเพื่อน